สวัสดีค่ะพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะสองแม่ลูกเข้าครัว เมนูนี้จะเป็นไก่นะคะ ไก่ต้มขมิ้นเนี่ย
เมนูต้องมีประจำร้านข้าวแกงปักใต้นะ
ได้ใช่แต่ว่าจี้เพ็กซื้อส่วนนี้มานะคะ ซื้อส่วนน่องเนี่ยมา1 กิโลป่าเดี๋ยวนี้ขึ้นเป็น90แล้วนะคะ วันก่อน80อยู่ เดี๋ยวนี้90แล้ว ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆเนี่ย พอคำพอคำเนี่ยไม่ต้องให้ใหญ่มากนะคะ แต่เนื้อส่วนนี้มันจะอร่อยกว่าซื้อทั้งตัวนะคะ ส่วนนี้พิเศษเลยมันจะอร่อยมาก เนื้อมันจะไม่เละ เนื้อมันกินเหนียวเหนียวดี นะ อร่อยด้วย
เดี๋ยวนี้ดีนะเราเลือกชิ้นส่วนไก่ได้นะ
เราเลือกได้เราชอบตรงไหนเราเลือกได้ปลาที่สิ้นส่วนไก่อะเราจะกินคอเอาคอหมดเรากินตีนเอาตีนหมดเราจะกินส้นน่องเอาน่องหมด นะเนี่ยวิธีต้มเนี่ยง่ายง่ายหน่อยไก่ต้มขมิ้น คือมีหัวขมิ้นทุบนะบางคนหั่นเป็นแว่นก็ได้นี่ของจี้เพ็กเอาทุบตะไคร้หัวหอมหัวกระเทียม หอมเทียมเช่นเดียวกันต้องล้างให้สะอาดล้างปอกเปลือกให้เคลือบนะแล้วก็มีเราใส่ส้มแขกนะคะส้มแขกทำให้น้ำมันใส ถ้าใส่มะขามเปียกน้ำมันจะขุ่น เนี่ยใช้ส้มแขก ถ้าใครภาคกลางไม่มีจะซื้อสั่งโกหนุ่มมาได้เลยนะโกหนุ่มแกสั่งให้ได้ส้มแขกเนี่ย สั่งได้ส้มแขกทั้งแกงส้มทั้งต้มส้มเนี่ยมาต้มไก่ขมิ้นก็อร่อย แล้วมีใบมะกรูด นะถ้าเดี๋ยวถ้ามันไม่เปรี้ยวเราเพิ่มรสกับมะนาวนิดๆบีบตอนสุกแล้ว มีเครื่องปรุงว่ามีชูรสนิดนึงน้ำตาลทรายแล้วก็พริกทอด ใส่พริกทอดนะคะ
เกลือจริงๆงั้นมันต้องเป็นเกลือเป็นหลักด้วยนะ
เกลือด้วยเดี๋ยวเกลือ
เกลืออยู่ตรงนู้นนะ
อยู่ข้างนอกแล้วเกลือเป็นหลัก
นี่มีเรื่องตลกเล่าให้ฟังมีคนคอมเมนต์จี้เพ็ก คอมเมนต์ก็หนุ่มขำ คอมเมนต์บอกว่าฮะคนจีนทำข้าวหมก
อ๋อก็ตกใจ
ก็หนุ่มขำเลยอ้าวจี้เพ็กก็ไม่ได้จีน 100% นะจี้เพ็กก็เป็น ไทยไทยซะเยอะแล้วนะ
ก็เรียกว่ามันลูกครึ่งไปแล้วครึ่งครึ่ง
พ่อแม่จีนก็จริงแต่ไม่ใช่คนจีนจะทำไม่ได้นะจริงๆแล้วคนจีนก็ทำได้ทำไมจะทำไม่ได้ข้าวหมกไก่จี้เพ็กทำ
แต่เราเนี่ย ได้ คือ
แกงอ่อมแกง อะไรนะแกงอีสาน
แกงอ่อมแล้วก็น้ำพริกอ่อมแล้วแกงอีสานอะไรก็ทำได้หมดอะ
น้ำพริกอ่อง เออทำได้หมด
พอไปกินของเขานะสูตรนี้มันออกรสอย่างนี้มาทำกินเองได้ก็
สปาเกตตี้ฝรั่งจี้เพ็กก็ทำ
โอเคสปาเกตตี้นี่หลานชอบมากต้องฝึกซื้อเข้ามากินก่อนรสชาติอย่างนี้นี่เราก็ทำให้หลานกินได้ให้ลูกกินได้สปาเกตตี้
ทำได้ทุกแนวแหละ
ทำได้ทุกแนวทำได้หมดจีนไทยแขก
นะถ้าคนมีหัวทำอาหารนะเขาทำได้ทุกแนวแหละ
มันจะไปได้หมดนะกินของเขาแล้วทีเดียวก็รู้
ยิ่งอาหารฝรั่งยิ่งง่ายเลย
ขนมไทยขนมบ้านๆข้าวมันไก่ก็ทำเป็น
<laughs> ทำได้นะทำเป็นข้าวหมกไก่ทำเป็น ข้าวมันไก่ก็ทำเป็นไม่ว่าเชื้อชาติไหนทำได้หมดนะอาหารนะ
โอเคตามมาที่ครัวร้อนนะคะตามมาเลย ขอน้ำปลาไปหน่อย <coughs> ต้มถ้วยตั้งถ้วยบอก เครื่องปรุงไปอ่ะเทลงไปเลยบุ้ม อร่อยนะไก่ต้มขมิ้นขมิ้นเราจะเป็นแว่นก็ได้เราจะทุบก็ได้แต่ทุบดีกว่านะ หั่นเป็นแว่นอยู่เดี๋ยวมือเหลืองอีก เกลือหยิบหนึ่งนะมือ ที่ปัญหาเยอะเนี่ยใส่ได้แล้วนะคะ น้ำเดือดแล้ว ทำไปได้กินสักถ้วยนะ ทำง่ายๆกับข้าว ขอใส่นี่ไปด้วยเลยเดี๋ยวมันจะไม่
นี่เคล็ดลับของจี้เพ็กเอาให้ดูหน่อย
นี่ ใช้ส้มแขกหรือส้มควาย
ใส่ส้มแขกนิดนึงนะให้มันมีรสชาตินิดนึงนะ
นะคะ เนี่ย ให้มันออกเปรี้ยวๆน้ำมันจะได้ใสด้วย นะคะ ถ้าอยากจะซื้อสั่งโกดุมได้เลยส้มควายส้มแขกเนี่ยโกดุมขายอยู่ ทางใต้เรากินเนี่ยมีประโยชน์มาก ส้มแขกส้มควายเนี่ย
ลดความดัน
ลดไขมันในเส้น
ใช่ไหมแม่บอก ช้อนคอ เนี่ยจริงๆแล้วเราต้องต้มไก่อ่ะมันจะช้อนง่ายกว่า แล้วก็เครื่องค่อยใส่
อ๋อลวกไก่ไปก่อนนะ
<laughs> ใช่มันจะช้อนเออ
ก็ดีเหมือนกันเนี่ยตะกี้ลืมไปอย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
ใช่เราเรียนมาเราเรียนจาก ฝรั่งเศสมานะ เออ
ไม่มีอะไรก็ต้องแนะอาม่าแนะแม่บ้าง ใช่ไหม สูตรของลูกบ้างสูตรของแม่บ้างเนี่ยมันเป็นการผสมผสานกันยิ่งดี ทีนี้เราเริ่มเบาไฟได้แล้วนะเบาไฟนิด
ต้มไปเรื่อยนะให้ไก่มันสุก
ๆไม่ต้องเร่งมันนะ โอเค ปรุง ชูรสหน่อยหนึ่ง น้ำตาลทราย นิดหนึ่ง แล้วทีนี้ เราต้องใส่ใบมะกรูดลงไปเลยเทบุ้มลงไปใบมะกรูด หอมทั้งขมิ้นหอมทั้งใบมะกรูดโอ้ยอร่อย ลื่นคอจริงนะเปรี้ยวๆนิดๆ
นี่จี้เพ็กใส่พริกไปเลยเหรอไม่โรยเหรอ
ใส่ไป เนี่ยโรย เป็นอันว่า จบข่าวแล้วกันนะคะเสร็จแล้วนะคะกินเราทำขึ้นมานะง่ายๆนะคะ ไปซื้อเนี่ยเท่าไหร่อีก เป็นร้อยก็ไม่ขายกว่าร้อยนุ่มนะ น่าอร่อยจริงอ่ะ มา ตามมา ไก่ต้มขมิ้นเสร็จแล้วนะคะ จี้เพ็กจะทำการชิมแล้ว เดี๋ยวชิมน้ำให้ดูก่อน อายา อลังก้างจริงอะ สุดยอดเลย
อย่าให้รสจัดนะเอาเบาๆนะ
เบาๆนะอย่าให้เค็มมากพอเปรี้ยวนำนิดนึง แล้วก็อย่าให้เค็มมากนะให้ออกรสเปรี้ยวนำนิดนึงอร่อยมาก กินแล้วลื่นคอนะ ใช้ส่วนน่องอย่างนี้มาต้มนะ มันหนเนื้อเหนียวๆอร่อยมาก เนี่ยต้มแบบนี้นะคนเฒ่าคนแก่เนาะเอามาซดแล้วมาราดข้าวกินก็คล่องคอดีลื่นคอดี
ข้าวแกง ข้าวแกงปักใต้ต้องมีนะ
นะนี่เรากินแบบว่าเบื่ออาหารนี่นะทำอย่างนี้กินนะอร่อย ราดข้าวให้เด็กๆกินนะก็ได้เนี่ยอย่าให้เผ็ดมากนะจี้เพ็กปรุงรสด้วยเนี่ยใส่พริกทอดนิดๆหน่อยๆนะมันทำให้หอมขึ้น ไม่ถึงกับเผ็ด กินดีมาก นี่มันเปรี้ยวเลยเนี่ยชวนกินหอมด้วยนี่
ส้มแขกนะ
เนี่ยเปรี้ยวด้วยส้มแขกเนี่ย ทำให้อร่อยชวนกินมากอ้าวเสร็จแล้วนะคะอร่อยมากทำกินกันได้นะคะไม่ยาก แล้วก็เด็กๆทำตามได้คลิปนี้ถ้าชอบเราอย่าลืมนะคะ ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe จี้เพ็กด้วยนะคะ จี้เพ็กขอบคุณมากๆค่ะจี้เพ็กขอแนะนำสินค้าของโกหนุ่มด้วยแล้วก็มีเครื่องแกงคั่วพริกสด แกงไตปลาเครื่องข้าวหมกไก่ นะคะเขียวหวานแกงส้มแกงกะทิ เนี่ยซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวของจันแสงเต้าเจี้ยวเต้าสี
ซีอิ๊วขาวอยู่เบื้องหลังนะ เต้าเจี้ยวเต้าซี่
ซีอิ๊วขาวนี่มันก็ซีอิ๊วขาวนี่ฝาเหลือง
ฝาขาวซีอิ๊วขาวฝาขาวซีอิ๊วดำฝาเหลือง
ซีอิ๊วขาวฝาขาวซีอิ๊วดำฝาเหลือง คนหนุ่มขายอยู่สั่งได้เลยนะคะ
แล้วกุ้งแห้งมาแล้วนะครับแต่ว่าปรับราคาขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่ามันแพงมาก
กุ้งแห้งช่วงนี้แพงมาก ที่ไปทำน้ำซุปคั่วต้องกัดฟันแล้วเดี๋ยวนี้ขึ้นก็ไม่ได้ขึ้นเขา
ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะเกต
แต่มันขึ้นแต่ต้องทำแต่ไม่ทำไม่ได้
แล้วก็ปลาชิงช้างทอดกรอบนะครับ
ขึ้นก็ไม่กล้าขึ้นก็
แล้วก็น้ำตาลดอกมะพร้าวน้ำหอมนะครับ
ชิงช้างนี่อร่อยมากชิงช้างทอดกรอบ
ปลาชิงช้างกรอบนะอันนี้เส้นหมี่สัวมีห่อเล็ก10ห่ออยู่ในนั้นนะ
ซื้อทั้งแพ็คอย่างนี้ลุงขายเท่าไหร่
150 บาท
แพ็คนี้ขายไป150 บาทนะคะกินได้เป็นปีเป็นเดือนไม่เสียเก็บไว้ได้นานเนี่ย กินได้ตลอดเอา จี้เพ็กขอขอบพระคุณลูกค้าของโกหนุ่ม FC ของจี้เพ็กด้วยนะคะจี้เพ็กขอฝากช่องด้วยถ้าชอบเลยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้จี้เพ็กด้วยนะคะจี้เพ็กขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย